สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเวิร์ดสุโขสุขณนเนาะมือนี้มเม,มนูเลดพี่น้องนี่มือนี้ฮาสิมาเห็ดเลือดแป้งเป็ดสองตพี่น้องมือนี้จัดสองตเลยโตบปรใหญ่พี่น้องตัวหนึ่งประมาณสองโลนี่แหละโตบปรใหญ่เหมนไลมือนี้ฮาสิมาเห็ดเลือดแป้งกินพี่น้องเนาะนี่กำลังขักหมอนม้ำมอเตอร์น,นอน เดี๋ยวถาติดตามเมืองน้องกันเด้อพี่น้อง,น,องนี่พี่นอ้องเดือดปาดมาแล้วพี่น้องนี่ปาดมาโตละวถวยตอนนี้ห้าสิไปโลกคนเด็กอะกวาเป็ดกันก่อนน้องพี่น้องเนาะโอ้หนึ่งวัดนี่ก็ร้ายแต่เดี๋ยวเดี๋ยวาสิไปโลกคนเป็ดก่อนนี่ชิมาโลกคน ตอนนี้กำลังโลคุณยังว่าท่านแดดตาติดตามมือต้องกันเล่าพี่น้องเล่าจนจบคลิปโลคุณปิดกันพี่น้อง <c ười> จัดซองตัวเลยมหม สลองสลอง y o ย u b e คชิปเก่าฟูติตามเเเยย่่วู้้ตติามดดัฮข อนนี้กำลังคั่วพี่น้องนี่พอคั่วจำเป็นม <laughs> สมปูนก็ได้คั่วเป็ดก็ได้ <laughs> ม,ดมีไอ้ <laughs> ามาทั้งนี้พี่น้องนึกสูตว่าวันนี้พ่อสิให้เปียกปีกน้ำพีน่น้องปีกแน่แต่ก็เลีดแป้งน้ำ ที่เกือบขั ب, ว้วเป็ดพี่น้องขั้วโบสตอร์พาก็ได้ปาดนอกนายเอื้อคนออกมาแบบสบายเด้พี่น้องพนองนีน้องนายเอื้อคนซีนายเอื้อนพี่น้องที่แรกต้องเลยพี่น้องเลยที่ต้มเม็ดเด็ดแป้งพี่น้อง นึ่งะด้นอนเลการ่ด้เลกานี่ตัวที่สองไปหนองตัวที่สองเลยนี่วแบบบอลนังออกพี่นองบ้านนุ่งไรนบ้านนี่ก็โตบางใหญ่เดพี่นองซำแมงวันอาต้นยเกเยอะ ปีก่อนพี่น้องปีเป็นแบบว่าหนาวครับน้องคุณมักปีกปีเป็นแบโอ้ยคันครับว่บแก้มเบี้ยกับพวกคาดแล้วแก้มเหล่าเขาผมว่าขาก่อนพี่น้องเลยก้นโสดจะเห็ดจะสีอะไรก้นโสด แคนมีเมียกับเมียเห็ดได้นี่นี่ไดวติดามไวตัวหางเน่อยหางองานใ้นไป่เาไได้ีเไป้นี่เอาไป้ี่อาไ้อาได้นี่เอาี่เอาไ วัวเาบอกใหเงินนาะน่อบุ๋มบอกคอยวิ่งเงินเดี๋วมีอลารคือได้แต่จว่าร่ได้พอเท่าเห็นบ่อหันหันหันเห็นบ่อันงเนจะคองน่ะมีดูได้คือบ่กันเจ้าเว้นแ้วอันนั้นจะจม้ง้กอ่ะจาว่าตัวจะเว้นเกาะตังอยู่่ามีดูด้ แค่ไว้ชื่อชื่อเขากินนี่แหละควาบเป็นไทยรู้ก็ควบจานเต็มตาหูเงี้ยหัวเนี้น้องนี่สีน่อาขัวซุกเรียบร้อยเลยพี่น้องไงเห็ดซีจานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาสิมาปรุงเดือดใส่กันเด้อเนาะพี่น้องเนาะสีกามเด้วยวก่าขาเบิงด้วยพี่น้องเนอะพี่น้องเขาสิมาปรุงเดือดเดี๋ยนาะพี่น้องเนาะนี่

แล้วแพี่น้องนี่ถาเบิรงเล็กน้อยภาษีกาม์ดด้วยก็ถาเบิรงนู้นกันเด้อพี่น้องกามแล้วนี่เลือดเท่านี่โมเสียสซางพี่น้องกามอยู่พอดกามแล้วกามแล้วนี่พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนี่การแล้วนี่นี่การดแล้วกามแล้ว จักหน่อยเอาโพยผักเกยพี่ còn thì nó โอ้ยทุดินพี่น้องโอ้ยทุดินโอ้ยนทุดินเชก่อนกล้ามจบเจือพี่น้องเอ้ยใจสั่นอยู่จันเห็ดหัวก้าจันก็ไเหเย็ด ี๋ยวไปถามบ่งตอนกินด้วยนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เกียบาาอยนดีมี้เยอะเียว่ากเด้อะคได้ซิ้อเลขาห้อยซเลีเรือนี้สามตัวเออซื้อไ่้ซื้อซ้ำเล้ซื้อกักินขึนเกาเออ่กินอ้เกาอ้องตัวใคซื้อนอน

มันเด้มันไหลไลน่นอกมันบเปดแถไหลต้องไปอกตายออกมามาือซากูเอขึ้นมามึงปีนได้ให้ปีนได้มันมีชร์ีๆไปเนี่ยมันม่ตอกะได้เด็ดเด็ดใช้เป็นเตี้ยวเจียวเป่าเลยมันมาจนเตี๋ยวได้เยอะเอี่ะตอกตอไ่ได้จะนี่หัวนาอะไรไม่ได้หรอ นอะเรแบี้อะไรยงเป็นรงกเนาปลกปปาีนะกินแล้วเอ้ใ่มนน้มีแล้วเารือไ่ล่เอไ่ไะนี่หอยมันแตงน่ไม่ได้ไม่ม่ไอเดียได้มั้า้มวก่ามันมตรงไปยืดด้วยกันเนาะ กินไหนกับแฝดเราทำงานคัดคือกะบเราบริสุทธิ์อ่าไม่ตื่นตื่นกเตายก็พ่นวอร์พ่นกินไหนกับแฝนเมื่อเพื่อนมาคัดคือยตายได้เลยเราเอมึงหอบวะไงทิ้งก็ตายที่ท่ว่าจะนอนนอกเน้อหรอวะอ่า รกคันเขามาคนโสุโขคนอยู่เรืสบายแกกแฉกน้ำเปล่าก็กระนั่มากโอ้ยหกแฉกโอ้ยน้ำเปล่าน้ำเปล่นเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า

เบ็ดเลงมามากม่ีอะไรมันดีแล้วของหวานวันแรงเกิดะจากกานั่งเ่าเหรอนั่งนกันนั่งเลยแยกบ่งบามเมื่อนับเไหร่อะโ้น่หร่ขึ้นหอเด้อโอ้ยมาบมกมาได้คน่ไาเก็ขึ้นหอเขาเพลนเห็นร้ายกว่าเราเนี่ยสนนี แม่ต <trips S 1> ัวก oh, I mean so ็ว้าวยผมงามาติตัวอะองเดืนยังโหยน้ำเนี่ยโบยแม่รอสมเราเองกันี่ยมตวงกันไหทางม้วนวดตี่บัดวงกันแต่กันรัผู้ใต้ทุกวดที่บาดดวงกันแต่ัผู้ใ้ทุวดที่บาดดวงกันแม่ันอยู่ไจนังนชอบไปแม่ตว่าไปบ่าย้วเามอเบเ่

ก็ดีแ <hist> ล้วคันเขามาดีแลมือขาดเนื้อช่มาตก็แรกออกเทามาแดดสักบาดนีโรคาใไหมมาตองดีชอมกัเยอ้หเ้ยเ้าหน้ากันนะเรื่อิเล็กไหลก็เถอะคันมาตื่นเมือดแบบน้กอดนะมาเมื่อได้แบบมนที่แบบบุบบอมอจี้จะเียบโมอยาบเโอ้